空気がどんよりしています。何かが起こるのでしょうか。
อ่ะครับก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Herrscher TV อยู่กับเกม Honkai Impact 3 นะครับผมกับเนื้อเรื่องบทที่ 21 ใน EP ที่ 4 กันแล้วนะครับผมต่อจากบทที่แล้วกันเลยนะ หลังจากที่เราเล่นบทที่แล้วก็ เมามันครับ นะ ห่วยกันตุ๊บตับตุ๊บตับเลยก็เราไปต่อกันเลยดีกว่า <coughs> เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะพอดีเพิ่งตื่นแล้วก็เพิ่งทำเลย โอเค เริ่มตรงนี้ดีกว่า หัวนอนอยู่ใต้เงาก้อนหินขนาดใหญ่พลางหลับตา และฮัมเพลงไปด้วย เธอเรียก การกระทำแบบนี้ว่าการเติมพลัง เพราะเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนเธอได้ประลองกับนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดจึงทำให้เธอเหนื่อยล้า ผลแพ้ชนะไม่ขอพูดถึง แต่อย่างน้อยเธอก็ได้สู้จนสาแก่ใจ ยิ่งไปกว่านั้นเธอก็บรรลุเป้าหมายของตัวเองแล้วด้วย
やめるんですか？
ไม่สู้ต่อแล้วเหรอ
ああ、これでいい。
แค่นี้ก็พอแล้ว เควินเก็บดาบของตัวเอง
どうです？
เป็นไงกระบวนท่า
あの科研運用。
อินทรี พงาดฟ้าร้ายกาจมากใช่ไหม
天下の烈火をあんな風に無効化できると知らなかったでしょ？
คงนึกไม่ถึงนะสิว่าฉันจะสลายเปลวเพลิง บนดาบของนายได้
科研？
อินทรีผงาดฟ้า
ああ、
ฉันแค่ตั้งชื่อท่าให้ฟังดูเท่ๆน่ะ
当時私たちが使ってた格闘術の
เออเสียดายที่คู่ต่อสู้เป็นนาย
機会は多くありませんし、
จะไม่เปิดช่องโหว่เลย
あなたが相手だと好き。
まだやりたい？
เธอยังอยากสู้อีกเหรอ
いえいえ、
ไม่ละแค่นี้ก็สะใจพอแล้ว
もう十分です。これで私が本人だと信じてくれますよね。
ทีนี้นายเชื่อหรือยังว่าฉันคือตัวจริง เควินยกมือขวาขึ้นมาที่หัวใจและมองไปยังท้องฟ้าอันห่างไกล
ああ、
<coughs> ใช่ เธออยู่ตรงนี้
君はここにいる。
นี่ ความหมายที่เควินจะสื่อคือ อยู่ในใจ เธออยู่ตรงนี้ เขายื่นมือออกมา มีขนนกอันหนึ่งปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขา มันคือหนึ่งในร่างแยก นับพันนับหมื่นของ เฟิร์น หัวดาว
これを君に返そう、
ฉันจะคืนมันให้เธอหัว
フア。
เควินพูดเบาๆ ขนนกลอยไปที่หัวอย่างช้าๆ เธอคว้ามันเอาไว้ ฉันยังไม่ได้บอกเลยนะ
まだこれが目的だと言っていませんでしたが、
ว่ามาเพื่อสิ่งนี้ นายนี่เดาแม่นดีแฮะ
私の考え、ありがとうございます。
ยังไงก็ขอบใจนะ
これからどこに行く？
เธอจะไปไหน
わかりません。
ไม่รู้สิ ยังไม่ได้คิดเลยแต่ฉันไม่รีบอยู่แล้วเดี๋ยวรอให้จัดการเรื่องของตัวเองเสร็จแล้ว
まずは自分自身について整理をしてから考えようと思います。
ค่อยมาลองนึกดูอีกที
返さなければいけない恩がありますし、
มีบุญคุณที่ต้อง ทดแทน มีแค้นที่ต้องชำระ
世話が必要な仲間たちもいます。
มีมิตรสหายที่ต้องดูแล และยังมีฮองไกที่ต้องรับมือ
それに、これから共に戦う機会もあるかもしれませんね。
ไม่แน่ อาจจะมีโอกาสได้ร่วมรบกันอีกในอนาคตนะ เพื่อนยาก ดูเหมือนคำพูดนี้จะทำให้เควินรู้สึกสนใจขึ้นมา
ヨルムンガンドに入る？
เธออยากเข้าร่วมกับอสรพิษแห่งมิสการ์ดไหม
遠慮します。
ไม่ล่ะขอบใจ
そもそもあなたがいつ戻ったかすらわかりませんでした。
เฮ้อฉันไม่รู้เลยว่านาย กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่
オットーに。
เจ้าออปโต้นั่น ฮัวใช้นิ้วทำท่าปืนยิงขมับตัวเอง ปัง หลังจากนั้นฉันก็ไม่รู้เรื่องอะไรอีกเลย
その後のことは何もわかりません。
羽に聞いてみるといい。
เธอลองถามขนนกที่ฉันให้เธอไป
彼女が教えてくれるさ。
มันจะบอกเธอเอง
ん？
งั้นเหรอ ได้ไว้ฉันจะลองดู
ええ、そうします。ヨルムンガンドに入るのはやめておきます。
เข้าร่วมกับนายน่ะเหรอ ไม่เอาดีกว่า ฉันไม่อยากเป็นลูกน้องนาย
あなたの部下になるくらいなら、
สู้ฉันสร้างองค์กรขึ้นมาเองดีกว่า
自分で組織を作ることに。
อะไม่สิ
そういえば、
รู้สึกว่าเมื่อก่อนฉันจะเป็นเจ้าสำนักไถเหวียงอะไรสักอย่างอยู่แล้วนี่นา
昔、退去派を作った気がしますが、まだ存在してるのでしょうか。
ตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่านะ
わからない。ゆっくり思い出さないといけませんね。
จำไม่ได้แฮะ ต้องพยายามนึกย้อนดูหน่อย
それもいい。
งั้นก็ดี
ヨルムンガンドには
ทางฝั่งฉันก็มีบางคนที่ไม่ได้อยากเจอเธอสักเท่าไหร่นัก
君に会いたくない者も何人かいるだろう。
<laughs> ฮัวโบกมือลาแล้วหันหลังเตรียมจะเดินจากไป
崩壊を倒す前に死なないでくださいね。
อย่าตายก่อนที่จะกำจัดฮองไกซะล่ะ เพื่อนยาก
そうだ、
เพื่อนย่า
一つ伝えておきます。
อ่ะ ใช่แล้ว ขอเตือนนายไว้หน่อยคนที่บอกให้ฉันมาหานายคือออปโตอโพคาลิส
ここに来るように私に伝えたのは、オットー・アポカリプスです。彼と同盟を結んだようですね。
ได้ยินว่านายเป็นพันธมิตรกับเขาแล้ว อย่าไปเชื่อคำพูดของหมอนั่นมาก
彼のことはあまり信じない方がいいと思います。
เวลาอยู่ต่อหน้าเขาอาจเรียกนายว่าพี่น้อง แต่ลับหลังก็ให้ฉัน
私をここに向かわせたのも、何か企みがあるに決
มาปะทะกับนาย
あ
ฉันรู้
あ、わかっている。
オットーは私とケビンが共倒れになるのを待って、
ออปโต้ต้องการให้ฉันกับเควินบาดเจ็บเสียหายด้วยกันทั้งสองฝ่าย
自分が漁夫の利を得るつもりだ。
ส่วนตัวเองก็พุ่งคว้าพุ่งปลาไปกิน นี่ไง โอ้ฟูฮัวอ่านออกหมดเลยนี่หว่า ฮัวพูดกับตัวเอง
そんな手口で私を騙せるとでも？
<coughs> ฉันไม่หลงกลลูกไม้ตื้นๆแบบนี้หรอก ขนาดขนนกฉันยังเอากลับมาได้สบายๆเลย
ほら、私はこうも簡単に羽を奪い返した。
เธอหยิบขนนกที่เควินคืนให้ออกมาแล้วโยนมันไปในอากาศด้วยท่าทีโอ้อวด ระวังจะมีเล่ห์กลซ่อนอยู่
罠？
เล่ห์กลอะไรกันเป็นไปไม่ได้
ありえない。さっきの手合わせをあなたも見たでしょ？
การประลองเมื่อกี้เธอก็เห็นแล้ว ความเข้าใจของเควินที่มีต่อเฟิร์นหัวดาวจะลึกซึ้งไปกว่าฉันได้ยังไง
ケビンが私よりも都政の羽を理解することはありでも。
แต่ว่า เสียงเตือนจากสัญชาตญาณทำให้เธอฉุกคิดได้ ฮัวมองดูขนนกที่ลอยอยู่และรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ
他の羽と違う。
ไม่เหมือนกับขนนกอันอื่นๆ ถูกผนึกไว้งั้นเหรอ
封印がかかってる。
เธอพยายามปลุกขนนกอันนี้ให้ตื่นแต่ไม่มีการตอบสนอง
本気を出す。
ไม่น่าเชื่อเลยแฮะ ฮัวยกมือขึ้นและปล่อยให้พลังงานฮองไกไหลเข้ามาในขนนก
はっ！
คาย หืมเฟิร์นหวงเฟิงฮู เฟิง เฟินหัวดาวเฟินหัวดาว เฟิร์นหัวดาวตื่นขึ้นแล้ว <laughs> เอ้ยฟินิกซ์อะ หัวมองไปที่ร่างของคนที่อยู่ในขนนกและเห็นว่าร่างของเธอคนนั้น เลือนลาง
エネルギーがもうすぐ尽きる。
ใช้พลังไป เกือบหมดเลยเหรอนี่
ケビンのやつがあなたをこんな風にしたの？
เจ้าเควินทำไมถึงใช้เธอซะจนมีสภาพแบบนี้ เธอเอื้อมมือไปจับแขนขวาของร่างจางๆนั่น เฟิร์นหัวดาวสั่นเล็กน้อยราวกับตกใจจากนั้นก็สงบลง เหมือนกับไร้เรี่ยวแรงที่จะต่อต้าน
動かないで、力を渡すから。
อย่าขยับนะฉันจะแบ่งพลังให้เธอ เธอแค่พยายามคงตัวเองให้เป็นรูปร่างแบบนี้ก็เต็มกลืนแล้ว
形を保つのも精一杯なのに、
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเธอก็จะสลายหายไปเหมือนเถ้าธุลี
このままだといつ消えてもおかしくない。道理でケビンはあなたを封印した。
มิน่าล่ะเควินถึงต้องผนึกเธอเอาไว้ เธอใส่พลังงานฮองไกเข้าไปในเฟิงหัวดาว ร่างของคนที่อยู่ตรงหน้าค่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆเรียบร้อย
これでよし。
หัวปล่อยมือจากร่างนั้น จากนั้นก็อ้าแขน ยินดีต้อนรับกลับมา
戻ってきなさい。あなたは何者ですか？
เธอเป็นใคร
私はあなたの持ち主です。
ฉันคือเจ้านายของเธอไง
はあ、記憶もほとんど消えてるみたい。
ฮ่าดูท่าทางจะ แทบไม่เหลือความทรงจำเลยสินะ
どんな状態でも私の分身です。
ถึงยังไงเธอก็เป็นร่างแยกของฉัน เห็นเธอแบบนี้ก็รู้สึกเศร้าพิกล
こんな風になったあなた、私が
ฉันเป็นร่างแยกของเธอ
分身？ええ。
อืม เธอเป็นหนึ่งในขนนกของเฟิงหัวดาว
あなたは都政の羽の一枚です。
เป็นร่างแยกที่
私が自分の人格と思考をコピーして作った個体です。
แยกออกมาหลังจากฉันคัดลอกบุคลิกและความคิดของตัวเอง
なぜかあなたはケビンのところにいたので、
ไม่รู้ทำไมเธอถึงตกไปอยู่ในมือของเควินได้ แต่อย่าถามฉันเลย
私は死んでいましたので詳しくはわかりませんが、
ตอน นั้นฉันตายอยู่ แต่ฉันแย่งเธอกลับคืนมาจากเขา
あなたを奪い返しました。
อธิบายแบบนี้เข้าใจไหม
理解できました。理解できたのなら戻ってきて、力と記憶を私に渡しなさい。
ถ้าเข้าใจแล้วก็ส่งพลังและความทรงจำมาให้ฉันเถอะ ฉันอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ฉันตาย
死んだ後の出来事を知りたいんです。
เฟิร์นหัวดาวทำท่าไม่แยแสสายตาของเธอจับจ้องไปที่ใบหน้าของหัว แววตาของเธอดูเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่
なるほど。
แบบนี้นี่เอง เธอคือ
あなたはあの時の。
ฉันในตอนนั้น เธอถอนหายใจ
おっと、
ออปโต้งั้นเหรอ
余計な真似をしてくれましたね。
เขาชอบทำอะไรเกินความจำเป็นเหลือเกินนะ
何をブツブツ言ってるんです？
เธอพูด เรื่องอะไรอยู่อะ
彼に殺された瞬間。
เสี้ยววินาทีที่ถูกเขาฆ่า
その瞬間、
ในตอนนั้นฉันเปิดใช้งานเฟิร์นหัวดาวและถ่ายโอนจิตส
私は都政の羽の大ゼロ定格出力を発動し、
ำนึกของตัวเองไปที่ขนนกอันหนึ่งเพื่อยับยั้งการมีอยู่ของแฮชเชอร์แห่งมิติมืด
自分の意識を一枚の羽に移し、空の律者の存在をうん、そういうこともあったみたいですが、確か。
รู้สึกจะมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นจริงๆ แต่ฉันจำได้ อย่างกับว่า
あの体は捨てられたもので、
ร่างนั้นเป็นร่างที่ถูกทิ้งเอาไว้
中に魂は入っていません。
ข้างในนั้นไม่มีวิญญาณ
何が言いたいんです？
เธอคิดจะพูดอะไรกันแน่
私はここにいます。
ในเมื่อฉันอยู่ที่นี่ เธอถามซ้ำ
あなたは何者ですか？
แล้วเธอเป็นใคร อ้าวจ้าเอ๋แพนดอร่า อ้าวแล้ว หัวปะทะหัวอย่างนั้นเลย แหม่ ดับเบิลหัว โอ้ นี่ อุ้ยรูปสวยๆทั้งนั้นเลยฮะ ทำเป็นเล่นไหมนะ เธอเดินไปบนหมู่เมฆ
ご覧、
ดูสิวิวสวยใช่ไหมล่ะ
いい景色でしょ？
ฟูฮัวเงียบ ร่างลวงตาร่างนั้นเดินอยู่ข้างๆเธออย่างเงียบๆ นี่ เป็นแฮชเชอร์ที่ไม่สมเป็นแฮชเชอร์ แต่ก็เหมือนจะสมเป็นแฮชเชอร์ แต่ก็ไม่ใช่แฮชเชอร์ โอเค โอเค ไม่รู้จะเป็นอะไรเหมือนกัน
高いところは好きじゃないです。
ฉันไม่ชอบที่สูง เวลามอง
高いところから見ると何もかも小さく見えて
จากที่สูงลงไปเบื้องล่างทุกอย่างดูเล็กไปหมด ซึ่งไม่ดีเพราะมันทำให้เกิดความทะนงตัว
自信過剰になりがちです。でももう少し上へ行くと、
แต่ถ้าสูงขึ้นไปอีกหน่อยจนอยู่เหนือเมฆกลับ
雲の上だと、日差しも空気も気持ちよくて、
ดีกว่ามาก ไม่ว่าจะแสงแดดหรือสภาพอากาศมองเห็นทุ่งหิมะ
見渡すと白い雲ばかり。
เห็นคลื่นทะเลซัดสาดเหมือนกับสวรรค์
宣教と似たようなところですね。
เหมือนกับแดนสวรรค์
そうだ。
แต่เธอมองเห็นด้วยเหรอ
あなたには見え、あなたは実体がありません。
เธอไม่มีกายหยาบดวงตารับ
その目はどうやって情報を取り、そういえば、
สัญญาณจากแสงได้ยังไง จะว่าไปเธอก็ได้ยินเสียงของฉันด้วยน่าแปลกจริงๆ
私の話は聞こえますよね。
เธอมีแก้วหูหรือเปล่าระบบการได้ยินทำงานหรือยัง
鼓膜はありますか？都政の羽の力です。
เป็นเพราะพลังของเฟิร์นหัวดาว งั้นหรอกเหรอ หัวทำท่าครุ่นคิดแล้วหัวเราะเบาๆ <laughs> สะดวกดีจริงๆ
便利ですね。わからないことがあったら、
ถ้ามีอะไรที่อธิบายไม่ได้ก็คงมาจากความสามารถของเฟิร์นหัวดาวสินะ
都政の羽のせいにすればいいなんて。例えば記憶。
เช่นความทรงจำมักควรจะอยู่ในสมองฉันใช่ไหม
私の脳にあるはずですよね。
ตอนนั้น
あの時、
ฉันถูกเจ้าพวกชั่วช้านั่น
7人の弟子たちに頭をやられてから
ทั้งเจ็ดแทงทะลุหัว
多くのことを忘れました。
จนลืมเรื่องราวหลายๆอย่างไป
でもあなた
แต่เธอ
は羽の中にいて、脳というものがないのに、
อยู่ในขนนกซึ่ง ไม่มีมันสมองในตัวเอง แล้วความทรงจำของเธอถูกเก็บไว้ที่ไหนกันล่ะ
あなたの記憶はどうなってます？
คำตอบก็ยังคงเป็นเฟิร์นหัวดาวสินะ
多分答えは都政。そうだと思います。
น่าจะใช่ละมั้ง ตอนที่ขนนกอ่อนแอฉันเองก็จำอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกัน
羽が弱った時、私の色、それです。
งั้นก็ถูกแล้ว เฟิร์น หัวพูดเสียงดัง
ケビンのところにいた時は、
ตอนที่เธอตกอยู่ในมือของเควินขนก็ร่วงเกือบหมดแล้วและความทรงจำ
羽も剥げかけていたから、きっと記憶も損傷を受けています。
ต้องได้รับความเสียหายไม่น้อยแน่ๆ
もしくは、
หรือไม่ก็มี
鍵となる何かが壊れてる可能性があります。
อะไรบางอย่างที่สำคัญเกิดเสียหายขึ้นมา
だからあなたは自分のことを羽ではなく、
ดังนั้นเธอก็เลยคิดฟุ้งซ่าน คิดว่าตัวเองไม่ใช่แค่ขนนกคิดว่าตัวเองเป็นร่างต้น
自分が本人だと思い込んでしまった。
เรื่องนี้เข้าใจได้
理解はできます。意識の転移やコピーは
ไม่ว่า จากการถ่ายโอนจิตสำนึกหรือการคัดลอกความทรงจำมักจะทำให้เกิดความผิดพลาด
自己認識のミスにつながりやすいです。オットーも私も同じようなことがありました。
ในการรับรู้ของตนเองทั้งออปโต้และฉันต่างก็เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อน
そのうち治ります。
แบบนี้มาแล้ว หัวยิ้มให้ร่างลวงตา
大丈夫。
แต่ไม่ต้องห่วงฉันจะช่วยเธอเองถึงยังไงเธอก็เป็นร่างแยกของฉัน
私が協力します。何せあなたは私の分身。
จึงไม่มีการ แบ่งเขาแบ่งเรา
私たちは姉妹よく考え納得してから
พอเธอเข้าใจเรื่องนี้ดีแล้วค่อยคืนพลังให้ฉันก็ยังไม่สายฮ่าช่างเถอะเธอไม่ต้องคืนหรอกฉันเองก็ไม่ใช่คนขี้เหนียวสักหน่อย
力を私に返しても遅くありません。はあ、返さなくてもいいです。あのオットーにさえ羽を渡したんですから、
ฉันเบ่งขนนกเอาไปตั้งเยอะแล้วแม้แต่ออปโต้ก็ยังได้รับจากฉันไปอันหนึ่งฉันจะมา
一枚くらい気にしません。
ใจแคบกับเธอได้ยังไง
私と一緒に行きましょう。
มาด้วยกันกับฉันเถอะจะได้มีเพื่อนร่วมทางด้วย
一人だと退屈ですから。
อยู่คนเดียวมันน่าเบื่อเหมือนกัน
どこに行くんです？
เธอจะไปไหน
うん。
อืม ฮัวคิดอยู่นานและในที่สุดก็ยิ้มออกมา
大巨山に戻りましょう。
กับภูเขาไทเหวียง อ้าว เตรียมตัวเจอเคียน่า
ずっと黙り込んでますが大丈夫ですか？
เธอโอเคไหมวันนี้ทั้งวันเธอไม่ค่อยพูดอะไรเลยถ้ารู้สึกไม่สบายก็พยายามดูดซับพลังงานของไกจากฉันก็ได้นะ
気分が悪いなら私から好きなだけ崩壊エネルギーを吸収していいんですよ。せっかくあなたを助けたんです。消えて遠慮します。
ไม่ต้องหรอก ได้ตามใจเธอ
勝手にしてください。理解できません。
ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆเรื่องอะไร
何がです？どうして私にそんなに敵意を抱いているんです？
ทำไมเธอต้องทำตัวไม่เป็นมิตรกับฉันขนาดนี้
私はあなた、
ฉันก็คือเธอเธอก็คือฉันเราเป็นเหมือนกับ
あなたは私。私たちは二人で一つ。
เราเป็นเหมือนคนคนเดียวกันที่อยู่คนละร่างเธอน่าจะเข้าใจ
だからあなたは私のことをもっと理解できると思います。
ฉันดีไม่ใช่เหรอ
私は。
ฉัน
自分こそが本物とか言わないでください。
ขอเตือนเธอไว้ก่อนอย่ามาบอกว่าเธอต่างหากคือฟูฮัวตัวจริงฉันอารมณ์ไม่ดีอยู่
今は機嫌が悪いんです。気づいていないかもしれませんが、
บางทีเธอไม่รู้ตัวว่าสภาพ
あなたの状況は。
ของเธอไม่ปกติ ฮึ ฮัวส่งเสียงไม่พอใจ
それで
ว่ามาสิฉันฟังอยู่
続きをあなたは本当に不可ですか？
เธอใช่ฟูฮัวจริงๆเหรอเท่าที่ฉันเห็นเธอไม่มีความคล้ายคลึงกับเขา
私が見る限り、あなたは彼女に似ていません。
หรืออาจจะพูดได้ว่าแตกต่างอย่างสิ้นเชิง
彼女の記憶を持っているかもしれませんし、
เธออาจจะมีความทรงจำของเขาหรือเธออาจจะตื่นขึ้นมาในร่างของเขา
彼女の体の中であなたは、
แต่เธอคือตัวตนใหม่ ฮึพูดอะไรบ้า
何バカなことを言ってるんです。私には彼女の体と記憶があります。
ๆฉันมีร่างกายของเขาฉันมีความทรงจำของเขาแต่ฉันไม่ใช่เขางั้นเหรอแล้วฉันเป็นใครไปได้
私が彼女でないのなら、むしろおかしいのはあなたの方です。
ฉันว่าเธอนั่นแหละที่แปลก
羽のくせに、
เป็นแค่ขนนกอันหนึ่งแท้ๆแต่ทำซะอย่างกับตัวเองเป็นร่างต้น
自分こそが本物のように振る舞って。あなたはいつも子供を見るような目で私を見る。
นึกเหรอว่าฉันไม่สังเกต ว่าเธอเอาแต่จ้องมองฉันด้วยสายตาเหมือนผู้ใหญ่ที่กำลังมองดูเด็ก
私は気づいていないとでも？私のことなら心配はいりませんよ。
ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเธอเป็นห่วงตัวเองเถอะ
自分のことだけ心配。
してください。でも、
แต่เธอพูดถูกอยู่เรื่องหนึ่ง
あなたは一点だけ、ええ。
ฉันไม่จำเป็นต้อง
昔の自分に束縛される必要はありません。
ผูกพันธนาการไว้ ด้วยตัวฉันในอดีต ฉันในตอนนี้คือตัวตน
今の私は、
ใหม่
新しい私です。
คือตัวฉันคนใหม่
かつての自分を真似する必要がどこにあるのです？
ทำไมฉันต้องทำตามใจในแบบที่ ทำไมฉันต้องทำตามในแบบที่เคยเป็นด้วย
私は自分らしくすればいいのです。
ฉันเป็นตัวของตัวเองก็พอแล้วไม่ใช่หรือไง
あなたは過去の私。
ฉันว่าเรามากำหนดไว้แบบนี้ดีกว่าเธอคือฉัน
そう考えてもいいかもしれません。
อะไรนะ
過去の私はそんなに良かった？
ฉันในอดีตมันดีมาก
そうでもないでしょう。
เหรอ ก็ไม่ขนาดนั้นหรือเปล่า
ほら、私の友人。
เธอดูเพื่อนเก่าของฉัน เขาคือผู้ที่
彼は過去に束縛されたかわいそうな人。
ผูกติดกับอดีต อันน่าสงสารนับตั้งแต่เมตาย
メイ博士が死んだ時からあなたと彼はそっくりです。
เธอเหมือนเขามาก
たかがメイ博士のためなんて。
มันคุ้มค่าไหมเพื่อด็อกเตอร์เมย์ที่ตายไปแล้ว
そんなの割に合います？彼女は。ケビンは人類のために戦っています。
เควินต่อสู้เพื่อมนุษยชาติเขาคงไม่คิดง่ายแค่นั้นหรอก
彼の覚悟はそんな簡単なものでは。人類のため？
เพื่อมนุษยชาติ ทุกคนต่างก็พูดว่าเพื่อมนุษยชาติ
どいつもこいつもそればかり。例えば彼。
อย่างเขาก็พูดถึงแม้แต่มนุษยชาติทั้งวันไม่ใช่เหรอ
人類のためだとばかり口にしてるけど、
แต่จริงๆในสมองก็คงมีแต่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ตายไปแล้วไม่เหลือที่ว่างสำหรับเรื่องอื่น
本当は死んだ女のためです。彼とケビンの同盟を知った時はびっくりしましたが、
ฉันตกใจมากที่รู้ว่าเขาเป็นพันธมิตรกับเควิน แต่คิดไป
よく考えたら似たもま、
ช่างเถอะไม่อยากพูดถึงเขาแล้ว
彼のことはいい。
ยังไงก็
一応彼に助けられたんですから。
ออปโต้พูดถึงออปโต้แน่เลยเมื่อกี้
なぜ私に彼らのことを見せたんです？
ทำไมเธอต้องให้ฉันเห็นคนพวกนี้ด้วย
そうしたいから。
เพราะฉันคิดว่าฉันทำได้และเพราะเฟิร์นหัวดาวสะดวกดีแต่ฉันไม่ได้ตั้งใจให้เธอเห็นเป็นพิเศษ
そうする力があるから。都政の羽は便利だから。それ、私がそうしたかったからです。
ฉันก็แค่รู้สึกยังไงก็พูดอย่างนั้น อดีตของฉัน
過去の私。この恩知らずは死にました？
ลูกศิษย์ที่ทรยศตายแล้วเหรอ
思い出すのが面倒ですが、
ฉันขี้เกียจจะย้อนรำลึก
あなた、彼女は死にました。
หล่อนตายแล้ว จำไม่ได้เหมือนกัน
覚えてないですが、
แต่ดูเหมือนฉันไม่ได้ฆ่าเฮ้ย
私が殺したわけじゃないみたいですね。
ฉันในอดีตนี่ใจอ่อนไอ้ใจดีและใจอ่อนจริงๆ
はあ、昔の私は。彼女たちが憎いですか？
เธอรู้จักพวกเขาไหม ฉันยังจำไม่ได้เลย
覚えてないなら憎しみもないでしょ。
แล้วจะมาพูดเรื่องเกลียดหรือไม่เกลียดอะไรได้อีก
ただ、人を殺したら命をもって償うというのは当たり前です。
แต่ว่าชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตต้อง มันก็เป็นเรื่องปกติ
死んでもらって当然です。
นี
陽子遺憾というのはこういうことですね。
่ เลี้ยงงูพิษก็ต้องตายเพราะงูพิษ ฉันจะไม่ทำผิดเป็นครั้งที่สอง
もう同じ過ちは犯しません。
อ๋อ จับมาย้อนอดีตเรื่อยๆ
セーフレイヤー。
ไม่มีฟอยา
もう亡くなわかりません。
เฟรยาไม่รู้เหมือนกัน โห
うーん。彼女たちは今どうしてます？
สถานการณ์ของพวกเธอล่ะเธอรู้บ้างไหม
わかりますか？現在からある時点までの記憶が欠けていますが、
ความทรงจำของฉันเท่าถ้าเทียบกับตอนนี้มันยังขาดไปอีก
その以前のことなら教えられます。うん。
ช่วงหนึ่ง ได้เลยงั้นมีอะไร
歩きながら話しましょう。
ก็พูดในระหว่างที่พวกเราเดิน หัวสะบัดมือและร่างลวงตาของเด็กสาวพวกนั้นก็หายไป
一つ質問しても？
ฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
どうぞ。
ว่ามา
どうして退去山に行くんです？
ทำไมเธอถึงอยากไปที่ภูเขาไถเหวียงที่นั่น
あそこに新しいものはなく、
ไม่มีอะไรใหม่ มันถูกลืมไปนานมากแล้ว
何年も前に人々から忘れ去られています。
หัวเงียบเหมือนกำลังไต่ตองคำพูดที่กำลังพูดออกมา
実は、
ที่จริงฉัน หัวเปิดปากพูดแต่ก็หยุดชะงัก เธอดูอารมณ์เสียราวกับเสียใจที่หลุดปากออกมา
私は目覚めたばかりです。
เข้าใจไหมว่าฉันเพิ่งฟื้น ฉันก็เลยไม่รู้อะไรทั้งนั้น
わかります？
ในหัวสมองฉันมีแต่ความว่างเปล่า
何もわからない。まるで生まれたばかりの赤ん坊です。
ก็เหมือนกับเด็กแรกเกิดนั่นแหละ เธอคาดหวังให้เด็กทารกวางแผนชีวิตตัวเองในอีก 100ปีข้างหน้าได้เหรอ
赤ん坊に未来100 年の人生計画を作れと言えますか？でも私は計画をしました。
แต่ฉันวางแผนไว้แล้วเพราะฉันคือฟูฮัว
だって仕方ないじゃないですか。
และฟูฮัวมีเรื่องที่ตัวเองต้องทำ
私は分かっています。
ฉันเข้าใจเรื่องนี้ดี
ですが、
<coughs>
やる気が出ません。
เธอจะคิดว่าฉันกำลังหนีก็ได้เพราะฉันทำแบบนั้นจริงๆ
逃げていると思われても構わない。
แม้แต่ความทรงจำของตัวเองฉันก็ยังไม่กล้าย้อนกลับไปดูเลย
確かに私は逃げています。でも時間も敵も
แต่เวลาไม่รอฉันศัตรูไม่รอฉันบรรดาเพื่อนร่วมรบก็ไม่รอฉัน
仲間も待ってくれません。この事実を、
ฉันต้องยอมรับความจริงข้อนี้
自分自身を受け入れて、
ฉันต้องยอมรับตัวเอง ต้องกลายเป็นหัว
不安にならないと。
หัวเกาหัวอย่างละอายใจ
家と呼べる場所に行ってみたい。
ฉันอยากไปที่ที่เรียกว่าบ้านได้อย่างเต็มปาก
帰巣本能かもしれません。
ฉันอยากไปดูที่นั่นหน่อย
そこに行ってみて、帰る場所があると分かれば、
เมื่อมีที่พักพิงแล้วอาจจะทำให้ยอมรับตัวเองได้ง่ายขึ้น เพลิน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  เพลินเพลินดี เดี๋ยวตอนสุดท้ายเดี๋ยวค่อยมาย้อนดูแฟ้ม มันจะมีแฟ้มอยู่2ชุด แฟ้ม2ชุดนี้น่าจะกินเวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงมั้ง เราตั้งไว้ก่อน ค่อยว่ากัน โอเคครับ ก็สำหรับเนื้อเรื่องของฮองไกนะครับผม ปีกแห่งการฟื้นคืนก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเรานะผมสามารถสนับสนุนผ่าน True Wallet ตามเบอร์ที่ขึ้นมาได้เลยนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางผ่านบัญชีธนาคารใต้ description ที่ผมทิ้งไว้ได้เลยนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย และเจอกัน
空気がどんよりしています。何かが起こるのでしょうか。